ศิษย์ปัจจุบันคนถัดไปนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่คอปเปอร์วงบ้าน
ลำดับถัดไปนะคะ
สวัสดีครับคอปเปอร์นะครับ หนึ่ง เอกการแสดงและกำกับการแสดงภาพยนตร์ นวัตกรรมสื่อสารสังคมครับ
อ่า ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ครับผมก็ คือตอนปีที่แล้วเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าเครียดมากครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเข้าเรียนที่ไหนดี แต่แบบว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งแนะนำมา ก็คือแบบอเล็กบัคแลนครับ ใช่ เขาแนะนำมาเขาบอกว่าเนี่ยลองมาเข้าที่นี่ดูสิแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนเตรียมตัวเนี่ยเปอร์ก็ เอาพูดจริงนะ ยื่นที่เดียว ที่นี่ที่เดียวคือไม่เผื่อใจเลย คือถ้าถ้าไม่ได้ก็คือคงคงไม่มีคงยังไม่มีที่เรียนแล้วตอนนี้ ครับผมก็อยากจะแนะนำทุกคนนะว่าถ้าสมมติว่าจะมาเรียนที่นี่นะครับ ก็แบบ ต้องแบบฝึกภาษาอังกฤษหน่อย เออต้องแบบอังกฤษหน่อยเพราะว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์ด้วยภาษาอังกฤษแล้วเปอร์ก็ค่อนข้างเครียดครับ ก็แบบว่าต้องฝึกภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็ ถ้าชอบการแสดงเนี่ยหรือว่าชอบเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ยก็เข้ามาเอกการแสดงและกำกับการแสดงภาพยนตร์ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหตุผลหนึ่งก็คือ มี COPPERdechawat ครับ ขอบคุณครับ จุดเด่นของมศวนะครับก็คือ เฮ้ย
เอ๊ะ
แหม เดี๋ยวก่อนก่อนพูดนี่ทุกคนร้อนไหมเนี่ย เดี๋ยวเป็นแฟนให้
แรงมากแรงมาก แรงเลยแรงเลยแรงเลย
เอางี้ ผมว่านะจุดเด่นของมศวเลยเนี่ยคือผมว่าที่นี่ผมชอบดีไซน์ของที่นี่ครับตึกการเรียนผมรู้สึกว่า
ครับ
ผมมาเรียนแล้วผมชอบมาเรียน แบบเหมือนมาเที่ยว อืมเนี่ยมาวันนี้ชอบไหมเนี่ยตรงเนี้ยชอบไหม ชอบแล้วสมัครไหมครับ เออน่าจะเป็นผมว่าจุดเด่นเนี่ยคือสถานที่สวยแล้วก็อาจารย์น่ารักอาจารย์สอนดีครับผมใช่ก็อยากให้น้องๆน้องๆไหมเนี่ย <laughs> น้องบ้างเพื่อนบ้างพี่บ้างนะครับก็ถ้าเป็นพี่โตไปแล้วเนี่ยกลับมาเรียนอีกรอบก็ได้ฮะครับผม ฮะ อืมปัญหาเหรอครับ ปัญหาไม่ค่อยมีครับ
อ่า
ใช่ เฮ้ย ไม่แต่ว่าอะถ้าถามว่าถ้าจะมีสักเรื่องก็อาจจะเป็นคล้ายๆทุกคนเลยครับคือเรื่องการเวลางานกับการเรียนแต่ว่าส่วนใหญ่คือที่ค่ายเพื่อเขาจะแบบว่าไม่ไม่รับงานตรงกับการเรียนสัดส่วนมากนะส่วนใหญ่น้อยมากๆเลยครับที่แบบว่าเราจะต้องแบบลาเรียนเพื่อไปอะไรเงี้ยส่วนใหญ่คือถ้าลาไม่ตื่นครับ
ลาไม่ตื่น
เราเล่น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 
<laughs> เราเล่นฮะเราเล่นนะ
เราเล่นนะครับอาจารย์เราเล่นนะครับ
<laughs> อ๋ออาจารย์นั่งอยู่ด้วย
เออ นั่นแหละรู้สึกว่า ถ้าใจเรารักการเรียนจริงๆเนี่ยเราก็สามารถข้ามผ่านอุปสรรคหรือปัญหาทุกอย่างได้ครับ เพราะว่าปัญหาของฉันก็คือเธอเอาจริงนะเหมือนผมมาเล่นตลกให้ทุกคนดูอะตอนเนี้ยครับประมาณนี้ฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะ
ครับก็เหลือเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งมั้งครับที่จะยื่น port ใช่ไหมก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะแบบว่าเออเข้าใจว่าตอนทำ port เนี่ยอาจจะแบบค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงอะไรเงี้ยก็สู้ๆสู้ๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้โหกำลังใจก็
เอ้ยแป๊บนึงนะ
ยังไงคะ
ยังไงฮะยังไงฮะ
เอออ๋อนี่กำ
กามะ
ลังลังยังไงอะ
ลังเสียงหรือเปล่า
ลัง
ลังอ่ะลังลังใหญ่ๆลังใหญ่ๆอ่ะแล้วก็ใจอ่า
แล้วก็ใจครับ ก็
กำลังใจ
สู้ๆนะสู้ๆสู้ๆ
มีกำลังใจมีกำลังใจกันไหมคะโอ้โห
มีแล้วครับตอนนี้
กำลังใจก็ครับก็
ไปต่อไม่ถูกเลยนะครับตอนนี้
ฮะอ๋อปีหนึ่งเรียนยากไหมครับเราเรียนด้วยกันห้องเดียวกันอ่ะคุณคุณว่ายากไหมครับ
ยากไหมอะคอปเปอร์
สำสำหรับผมมายากอยู่แล้วแต่
อ๋อ คืออ่าถ้าพูดภาษาอังกฤษได้ถ้ามี skill ในด้านภาษาอังกฤษก็จะง่ายขึ้นมาหน่อยคอปเปอร์ยาก
ยากตรงภาษาอังกฤษนี่แหละครับจริงๆพูดจริงๆเลยแต่ว่าถ้าเรามีความพยายามนะครับทำได้อยู่แล้วน้องๆเออของเพิร์ธถ้าเรียนจบคิดว่าคือเป็นคนชอบดูหนังตลกครับใช่คิดว่าน่าจะแบบ feel แบบว่าหนังรักเหมือนกันแต่เป็นรักแบบ comedy อะไรเงี้ยเออเออ
romantic comedy
romantic comedy เออใช่ใช่
อ่า